สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนี้เป็นการใช้งานโปรแกรม Formula Business Intelligence Intelligence นะคะ ตอนแรกให้เราไปที่ Business Intelligence นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ ไปที่ระบบขายนะคะ จากนั้นเลือกเมนูวิเคราะห์การขายค่ะค่ะ โปรแกรมจะปรากฏเอกสารวิเคราะห์การขายนะคะ เลือกช่วงสาขาเรียงตามรหัสค่ะ แล้วก็เลือกช่วงลูกค้านะคะ เรียงตามชื่อเต็มนะคะ ค่ะ ตั้งแต่บริษัทณัฐริก ณัฐ ณัฐการอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ถึงห้างหุ้นส่วนจำกัด ลิ้มเจริญการค้าค่ะ จากนั้นเลือกช่วงสินค้าเรียงตามรหัสนะคะ โปรแกรมจะรันให้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง อา ค่ะ เลือกช่วงสินค้าเรียงตามชื่อเต็มนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าสอง ค่ะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสอง ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคนะคะ ให้รอสักครู่นะคะ เพื่อให้โปรแกรมทำการดึงข้อมูลมาเตรียมทำ BI โดยสังเกตว่าที่แท็กบาร์ด้านล่างจะมีไอคอนวงกลมสีเขียวส้มขึ้นมาให้คลิกที่ไอคอน BI จะได้หน้าจอที่เรียกว่า Pivot Graph นะคะ ค่ะ ให้นำเมาส์ไปคลิกที่ไอคอน BI นะคะ จะขึ้นวิเคราะห์การขายนะคะ บริษัท คริสตัลฟอร์มูล่าจำกัดนะคะ ตั้งแต่ชนิดสินค้า หนึ่ง ถึง อาร์ นะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าสอง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสอง นะคะ จากนั้นเลือกข้อมูลที่เราไม่ต้องการทิ้งนะคะ ให้นำเมาส์ไปคลิกที่ชื่อย่อสินค้าค่ะ คลิกซ้ายนะคะ แล้วลากไปค่ะ เอาไปปล่อยตรงพื้นที่ว่างนะคะ เพื่อที่จะลบออกค่ะ วันที่เราไม่ต้องการนะคะ ทำเช่นเดิมค่ะ ค่ะ จากนั้นมูลค่าหลังหักส่วนลดตามหน้าบิลนะคะ ให้คลิกเป็นแถบสีน้ำเงินทั้งหมดนะคะ จากนั้นไปที่มูลค่าหลังหักส่วนลดค่ะ แล้วกดแช่ไว้แล้วก็ลากเมาส์ไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้รายการที่เราต้องการนะคะ คือชื่อสินค้าแล้วก็มูลค่าก่อนแวตนะคะ สำนักงานใหญ่ จากนั้นให้ไปที่เมนเมนูค่ะ ไปที่ชาร์ตนะคะ เราจะไปที่โชว์ชาร์ตนะคะ ค่ะ โปรแกรมจะปรากฏเซตกราฟนะคะ ไปตรงที่ชนิดกราฟค่ะ ให้เลือก Pie สาม ดี กราฟค่ะ ชื่อสาขานะคะ ให้เปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ โปรแกรมจะประมวลผลให้นะคะ รอสักครู่ค่ะค่ะ เราก็จะได้ Pie สาม ดี กราฟนะคะ ที่เราเลือกไปเมื่อกี้ค่ะ เราสามารถหมุนเป็นสามมิติก็ได้นะคะ เนาะ ค่ะ จากนั้น ไปที่คุณสมบัติกราฟค่ะ เราสามารถปรับแต่งกราฟได้นะคะ เลือกสีที่เราต้องการก็ได้ค่ะ แต่ว่าในที่นี้เราจะทำการแยกกราฟเป็นชิ้นส่วนนะคะ ไปที่ Export Point นะคะ ไปที่ All ค่ะ ค่ะ เราก็จะแยกกราฟนะคะ ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ไปที่ Bar Style ค่ะ เอาสีที่เราต้องการนะคะ อ่ะ สมมุติว่าเราต้องการสีนี้ เสร็จแล้วให้เราไปที่เมนเมนูค่ะ ไปที่ชาร์ตนะคะ ไปที่ Export ค่ะ ไปที่ Image นะคะ เราจะเลือก เจ พี จี ค่ะ ค่ะ ไปที่ไฟล์ Name นะคะ จะเป็นชื่อ บี ไอ เอส โอ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ จากนั้นให้เรากด Save ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่นะคะ ให้กด Yes ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างวิเคราะห์การขายที่เราได้บันทึกไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นให้กด Escape ออกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการบันทึกออกแบบรายงาน Layout และ Export ออกเป็นไฟล์ Excel นะคะ เข้าไปที่โอเคเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ให้รอสักครู่นะคะ เพื่อให้โปรแกรมทำการดึงข้อมูลมาเตรียมทำ BI นะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าต่างวิเคราะห์การขายนะคะ ให้เราเลือกข้อมูลที่เราไม่ต้องการออกนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ชื่อย่อสินค้านะคะ กดค้างไว้ นำไปปล่อยตรงที่ว่างค่ะ วันที่นะคะ กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็ ชื่อสาขานะคะ กดค้างไว้ค่ะ จากนั้นมูลค่าหลังหักส่วนลดตามหน้าบิลนะคะ ให้คลิกเป็นให้คลิกเป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กดแช่ไว้ค่ะ ลากไปตรงพื้นที่ว่างนะคะ เพื่อตัดออกค่ะ จากนั้นให้เราไปที่เมนูไฟล์ Custom Section นะคะ เราจะทำการเพิ่มค่ะ รายการสินค้าที่เราลบทิ้งไปเราสามารถเพิ่มได้จากที่นี่นะคะ เราเอาออกแล้วเราสามารถเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นเดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ จากนั้นให้กด เอส ทู ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราไปที่เมนเมนูค่ะ ไปที่กราฟนะคะ จากนั้นไป Export Document ค่ะ เลือก Excel Document นะคะ ค่ะ ไปที่ไฟล์ Name นะคะ จะขึ้นชื่อมาให้แล้วให้เราเซฟได้เลยค่ะค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังประมวลผลวิเคราะห์การขายอยู่ค่ะ เพื่อทำการเซฟนะคะ ค่ะ ระบบโปรแกรมจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ Export มาดูหรือไม่นะคะ ให้กด Yes ค่ะ ถ้าต้องการดู ค่ะ ก็จะขึ้น หน้าต่างรายงานที่เป็น Excel ไฟล์ซึ่งเป็นตาม Layout ที่เราต้องการเลือกนะคะ ค่ะ จากนั้นให้กด Escape ออกเลยค่ะ Cancel ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเปิดใช้งานโปรแกรม Business Intelligence นะคะ